ไปแล้ว <laughs> ชิดขอบ ชิดขอบ <laughs> ภูมิใจนะคะ ลูกภูมิใจในตัวแม่มากนะคะ แม่เก่งมาก แม่ขี่รถเป็นแล้ว แล้วก็ระวังตัวได้ดีมาก ได้เก่งมาก มองซ้ายมองขวาตลอด นางกล้าแล้วค่ะ ปักเผาบ่ต้องห่วงแล้วเด้อ คุณนายเก่งแล้ว อ่า มองซ้ายมองขวาก่อนที่จะไปนะคะ อ๋อ พี่หมายมองด้วย โอเค อ่า เข้าบ้านกันนะคะ ตอนนี้ แป๊บแป๊บแป๊บเสียง เออ มีรถไหม เออ เกียร์หนึ่งตามแม่ไป เกียร์หนึ่งตลอดทาง อ๋อ เก่งมาก ใกล้ถึงบ้านแล้ว เอาคือจอดตรงนี้ เข้าไป ให้ลูกไปน้ำ เยี่ย คุณนายจอดถึงที่แล้ว เย้ เป็นไง
อยากถ่ายเหรอ
<laughs>